สัปดาห์นี้พบกับ สวก ศึกษาดูงานณประเทศออสเตรเลีย
อร่อยจริงอร่อยจริงอ๋อนั่น ออร์แกนิก แต่อร่อยจริง เขาหอม หอมกลิ่นเทียนฟุ้งขึ้นมาเลย เนี่ย ข้าวเขาแปรรูปใส่น้ำตาลมะพร้าว
ออสเตรเลียนี่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งทรัพยากรสัตว์น้ำที่สำคัญของ ขั้วโลกใต้เนาะ
ทางคณะกรรมการบริหารสวกได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่ AgriBio นะคะ อยู่ที่เมืองเมลเบิร์นรัฐวิกตอเรีย ก็ที่นี่เป็น Facility ที่ทางภาครัฐร่วมลงทุน มี Facility ที่ดูแลในเรื่องของคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือในการทดสอบในการทำ ดี เอ็น เอ sequencing นะคะ
วันอาทิตย์นี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที